สวัสดีครับ วันนี้ผมมาช่วยท่านอบตนะฮะ ซ่อมเครื่องสีข้าวชุมชน นะครับ จริงๆแล้วเครื่องสีข้าวตัวนี้ น่าจะมีทุกบ้านนะครับ นะครับน่ามีทุกบ้าน แต่ปัญหาที่มีก็คือว่าเครื่องนี้มัน ถูกสร้างมาในราคาที่ ประหยัดนะฮะ ประหยัดหมายความว่าไง หมายความว่า มันก็ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับ ราคาหมื่นบาทเงี้ยนะครับ หมื่นบาท นะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่ามอเตอร์ ชอบหยุดหมุนนะครับ หยุดหมุน หยุดหมุนเพราะอะไรนะครับ หยุดหมุนเพราะอะไร มอเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นมอเตอร์ induction นะครับ มอเตอร์ induction นะครับ หนึ่งเฟสสองสายนะครับ ตอนนี้มอเตอร์ตัวนี้เนี่ย โดยปกติแล้วตัวมันเองจะไม่มีกำลังนะครับ ไม่มีกำลัง ต้องใช้ตัว capacitor ช่วยสตาร์ท นะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนมาแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้คือมอเตอร์ไอตัว capacitor สำหรับสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ capacitor สำหรับ run ตัวนี้ชอบเสียบ่อยนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเสียหรอก เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่ากำลังเวลาทำงานเนี่ยกำลังเวลาทำงานเนี่ย มันต้องใช้ตัว capacitor start เกือบตลอดเวลานะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันมี load หนัก อย่างที่พูดนะฮะ ดีไซน์มา ราคามันถูกนะครับ ราคามันถูก การทดรอบอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้กำลัง เพราะฉะนั้นถึงใช้กำลังตัวนี้บ่อย ดังนั้นวันนี้ที่มันเสียเนี่ยที่มาซ่อมเนี่ย อันนี้ครั้งที่สองแล้วนะ มันมีถุงพลาสติกเข้าไปอัดนะฮะ เข้าไปอัด เข้าไปอัดอยู่ข้างในเนี่ย ตอนนี้ทางท่านอบตไม่ไม่ไม่รู้ว่ามี เพิ่งมารู้ตอนหลัง มันก็ฝืด ฝืดมาก ฝืดมากก็เลยดึงกำลังของไอ้ capacitor นะครับ นะฮะจะทำให้มีการสตาร์ทตลอดเวลานะครับ จนสายแทบละลายเลยฮะตอนนี้ข้อดีของการมี capacitor แบบนี้เนี่ย ก็คือว่า มันจะป้องกันขดลวดมอเตอร์ไหม้ก็คือว่ายอมให้ capacitor เสียก่อนนะครับ ระเบิดก่อน ซึ่งตัวตัวแรกที่มาทำทะลุเลยนะครับแล้วมันคงแบบ ทนไม่ไหวแล้วนะฮะ นี้ capacitor ที่เปลี่ยน ก็สั่งมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้นะครับ โอเค สี่สิบห้า ไมโครฟารัดนะครับบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ เป็นแบบไม่มีขั้วนะครับ เป็นแบบไม่มีขั้ว ตอนนี้ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยขายราคาไม่แพงนะครับ ใน Lazada อะไรพวกนี้ไม่แพง แต่ถ้าไปซื้อที่ร้านค้าจะแพงมากนะครับ ชาวบ้านไม่ค่อยรู้ ซื้อมาตัวหนึ่งสี่ร้อย ห้าร้อย บาท จริงๆ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยกว่าบาท เก้าสิบ บาทก็มี นะครับ เดี๋ยวเครื่องผมไม่ซูมเลย อืม เป็นไร อืม โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ดูนะครับ ติดเครื่องให้ดู ครับ นี่ได้เปลี่ยน capacitor แล้วนะครับ ได้เปลี่ยน capacitor แล้ว คราวนี้ถ้าถ้าตัวนี้มันระเบิดอีกนะครับ คราวหน้าผมจะใส่ capacitor เป็นสองตัวเลย นะครับ ใส่เป็นสองตัวลองดู นี่ครับ จะมีการทดนะครับทดสองครั้ง จากข้างล่างนะฮะข้างล่างเล็กขึ้นมาใหญ่ นะครับ แล้วก็เอา ใหญ่ไปใส่เล็กอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็คือมันใช้กำลังเครื่องสูง แต่นี้ถ้าถ้าเกิดบริษัทเขาให้ มอเตอร์ที่มีกำลังสูงมาเนี่ยราคาก็ไม่ได้นะครับ ชาวบ้านก็ซื้อไม่ไหวนะครับ ก็แก้ปัญหาเอาอย่างนี้แหละครับ ง่ายๆ เปลี่ยน C เอานะครับ โอเคครับ คลิปนี้มีแค่นี้มีปัญหาอะไรถามมาได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ